อ้าว
นนท์นนท์อย่าทำแบบนี้นะลูก
นนท์นนท์นนท์ลงมาเถอะนะนะ
นนท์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 ไม่เอานะลูกอย่าทำแบบนี้นะไม่เอานะนนท์
นนท์ขอโทษ นนท์มันเลวนนท์มันดีไม่พอ นนท์ทำให้แม่ผิดหวังตลอด
นนท์อย่าคิดแบบนั้นนะลูกไม่เคยมีใครว่าอะไรนนท์เลย
นนท์ดูแลน้องไม่ได้ทำตามที่แม่สั่งให้ดูแลน้องไม่ได้น้องเลยถูกทำร้าย
มันไม่ใช่ความผิดของนนท์นะลูกเราทุกคนเนี่ยรักนนท์นนท์ลงมาลงมาลูกไม่เอาอย่าทำแบบนี้
ใช่ลูกที่ผ่านมาเนี่ยแม่เป็นคนที่ผิดแม่ผิดเองแม่ขอโทษนะลูกลูกลงมา
นนท์ใจเย็นๆก่อนนะนนท์เชื่อพี่นะ
ไม่เอานะลูกนะอย่าทำอย่างนี้นะ
พี่อ่อน
ตามมาพี่อ่อนลูกนนท์ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอา
เร็ว
ไม่ได้อะมีอะไรดันอยู่ พี่อ่อนดันสิไม่ได้ ไม่เอาเข้าเข้าห้องไปลูกมันอันตรายมากอย่าเลยนะลูกนะใจเย็นๆ
โอ้ยนี่พอแล้วหยุด ตานนท์ น้องสาวแกก็สร้างปัญหามากพออยู่แล้วนะ แล้วนี่แกยังจะมาสร้างปัญหาเรียกร้องความสนใจอีกเหรอ
พี่กินหยุดนะ
ลงมาเลยนะ ลงมาเลย
พี่กินไม่เอาหยุดพูดอย่างนี้ พี่กิน หยุดทำร้ายหลานสักทีที่หลานมันเป็นแบบนี้เพราะพ่อพี่ เพราะตะวันเพราะปินเป็นเพราะพวกเราทุกคนนี่แหละ ไม่มีใครรู้หรอกว่าตะนนท์ไปเจออะไรมาบ้าง เอาแต่ด่ากันตีกันกดดันกันโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของนนท์เลยรู้ไหม ว่าตะนนท์น่ะไม่สบายพี่รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหม ไม่มีใครรู้สักคนเลย ทุกคนเอาแต่พูดว่าพวกเราคือบุษบาบัน เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนในบ้านแต่เท่าที่ฉันเห็นเนี่ย เรานี่แหละทำร้ายกันเองยิ่งเป็นครอบครัวเดียวกันมันก็ต้องรักกันแคร์กันสิ
พอแล้วนนท์ไม่อยากฟัง นนท์อยู่อย่างนี้นนท์เจ็บ นนท์เจ็บเข้าใจไหมนนท์ทรมานนะ ถ้าไม่มีนนท์ ทุกอย่างคงจะดีขึ้น
ไม่นะลูก
ไม่นะ
ไม่นะนนท์อย่าคิดอย่างนั้นนะ
เราเคยกอดคอร้องไห้ด้วยกันไม่ใช่เหรอลูก นนท์มียายเป็นเพื่อนนะ นนท์ฟังยายนะลูก ยายจะไม่ขอให้นนท์ทำเพื่อใครแต่ยายจะขอให้นนท์ทำเพื่อตัวนนท์เองยายอยากเห็นวันที่นนท์มีคนรัก มีร้านขนมในฝันของนนท์ ยายรอดูวันนั้นอยู่นะลูก พังประตูเข้าไปเลย
พังเลยนะ ยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ พร้อมไหม
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก